การอยู่คนเดียวเหงาครับ บ้านไม่มีทีวี แล้วก็โทรศัพท์ แล้วก็วิทยุครับ มีแต่ ความเงียบครับ แล้วก็ ไฟถูกตัดครับ อยากให้พ่อมาสร้างครอบครัวที่นี่ครับ ผมจะรอพ่อที่บ้านหลังนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิรพัฒน์นามสกุลพิรพงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อเฟสครับ อยู่ชั้นป .5 ครับ อายุ 11 ปีครับ วันนั้นผมนั่งอยู่ในบ้านแล้วอยู่ดีๆไฟก็ดับ ผมก็นึกว่าไฟตก แต่ที่ไหนได้ ไฟโดนตัดครับ พ่อกับแม่ผมเลิกกันตั้งแต่ผมอายุ 4-5 ขวบครับ หลังจากนั้นผมก็อยู่กับพ่อแล้วก็ย่าแล้วก็ลุงครับ ย่าป่วยติดเตียงแล้วก็เสียชีวิตครับ ผมรักย่าของผมมาก เพราะว่าเขาดูแลผมตั้งแต่เด็กครับ ต่อมาพ่อผมก็ ออกไปทำงานข้างนอกแล้วก็มีครอบครัวใหม่ครับ ผมก็เลยต้องอยู่กับลุงตั้งแต่ป.3 ครับ
ป้าติ๋มค่ะ เปิดร้านอาหารตามสั่ง อยู่ใกล้ๆบ้านน้องเฟซลุงอ่ะไม่ได้กินข้าว หิวข้าว แล้วตอนนี้ก็บังคับหลานให้มาเซ็นข้าว แล้วคนนี้ไอ้ข้าวป้าน่ะดันไม่สุก แล้วก็กลับไป
ข้าวยังไม่สุกครับ
เฮ้ย มันยังไม่สุกได้ไงวะ มึงแกล้งกูเหรอเออเฟสมึง
โอ๊ย โอ๊ย
เฟส มึง
ลุงเขาก็ถือไม้มาน่ะป้าก็เดินออกไปดู ก็เลยเอ็ดไปแล้วสิว่าทำไมจะต้องมาบังคับเด็กอย่างงี้ให้มันอดให้ตายเลยอย่างงี้ถ้าไม่มีปัญญาหากินเลยใช่ป่ะ
หลังจากนั้นไม่นานลุงผมก็ถูกตำรวจจับข้อหาลักทรัพย์ครับ ผมก็เลยต้องอยู่คนเดียวตั้งแต่อายุ 9 ขวบครับ ผมนอนร้องไห้ทุกคืนเลยครับ อยากบอกว่าคิดถึงพ่อครับ สิ่งที่ผมภูมิใจมากที่สุดก็คือ หาเงินเองครับ ทำงานที่ร้านค้าช่วยเสิร์ฟอาหารล้างจานแล้วก็เก็บโต๊ะครับ
เห็นเขาเดินไปเดินมาเนาะก็นึกสงสารก็เลยเรียกมาว่าน้องเฟซ ช่วยยายเก็บจานเสิร์ฟอาหารให้พี่ๆเขาได้ไหม เขาว่าได้ได้ได้นะดีใจ เย่เลยมีงานทำเขาบอกโทรไปหาพ่อก็เย่มีงานทำแล้วอะไรเงี้ยถ้าวันเสาร์อาทิตย์เปิดร้านก็2 โมงกว่าอะไรเงี้ยแต่ตอนเย็นวันธรรมดาถ้าว่างก็มาช่วยยายอาบน้ำทำกันบ้านให้เสร็จน้ำแล้วก็มา ถึงก็ให้กินข้าวก่อนอันดับแรกขยันไม่ต้องบอกครั้งเดียวว่าคือต้องอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ทำไปเลยบางครั้งพี่ๆก็ตามโต๊ะขอให้ติ๊บด้วยนะป้าติ๋มเล่าให้ฟังเนี่ยมาช่วยผู้ช่วยป้าเด็กเสิร์ฟป้าอะไรเงี้ย
ได้เงินวันละ50มีข้าวไว้กินทุกวันครับ พอได้เงินมาก็เก็บเงินออมไว้ในกระปุกออมสินครับ เอาไว้ใช้ไปเรียนครับ ผมอยากทำบ้านครับ เพื่อวันหนึ่งพ่อมาอยู่กับผมครับ อยากให้พ่อมาสร้างครอบครัวที่นี่ครับ ผมอยากจะบอกพ่อว่า ผมจะรอพ่อที่บ้านหลังนี้นะครับ จะได้อยู่กับพ่ออยู่ตลอดครับ เย้พ่อกลับมาแล้ว หนูคิดถึงพ่อ
พ่อคิดถึงลูก